Phu Rainbow Channel สวัสดีครับพบกับ Phu Rainbow Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูลูกปลาที่ผมเพาะเองนะคะ มันออกมาเร็วมากนะคะ ผมจะโชว์ให้ดูนะคะว่ามีลูกปลาพันธุ์อะไรบ้าง Red Tail Full Gold แล้วก็ Notco Blue นะคะ มันรวมกันเห็นไหมว่าเข้ากันได้ดีเลย
ปลาจิ๋วๆเลยเนาะ
ปลาจริงๆเลยนี่เป็นบ่ออนุบาลนะคะ ก็เลยไม่มีแม่ปลาสักตัวเลย
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าโตแล้วผมก็จะย้ายมาในบ่อปกตินั่นแหละครับ นี่คือ Notco Blue รุ่นแรกนะคะ เป็นลูกปลาปานกลางนะคะ ที่มันเป็นรุ่นที่สองอ่ะแล้วอันนี้แล้วส่วนข้างล่างนี่คือตัวที่ผมซื้อมานะครับ เอาไว้เพาะพันธุ์ดูสิครับนี่คือลูกปลาตัวกลางท่านก็สงสัยว่าทำไมไม่ย้ายไปบ่อหรือว่าเพราะมันเป็นตัวปานกลางไง ผมจะเอาแต่ตัวเล็กเท่านั้น นี่คือพ่อพันธุ์ของ Notco Blue นะครับส่วนแม่จะอยู่ข้างนอกนะครับเราไม่ได้จับมามันจะดำๆหน่อยนะครับแม่นี่คือพ่อพันธุ์นะครับ
สีสวยมากเลย
สีสวยมากเลยนะคะดูสีสีน้ำเงินเชียว
มันแบบ
น้ำเงิน
สดสดเป็นประกายเลยอ่ะ
เป็นสดเป็นประกายเลย นี่คือแม่พันธุ์ของ
ค่ะ
Red Tail นะครับ ดูสิครับนะสีสวยเชียว นี่คือลูกไม่ใช่นี่คือพันธุ์พื้นบ้านนะคะพันธุ์แต่ว่าเป็นพันธุ์ที่ผมคัดมานะคะเป็นสวยๆเลยมีทั้งลูกทั้งแม่เลยนะคะดูสิสวยมากเลย
ในนี้ก็มีลูกมันด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีลูกมา แล้วก็มีแม่ปลาแบบเพียบเลยเป็นสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อสุดท้ายนะคะที่มันเป็นบ่อพื้นบ้านที่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่อะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นบ่อพื้นบ้านที่มีแม่ยักษ์ด้วยนะคะแล้วก็มีลูกปนมาด้วย แล้วก็มีปานกลางปนมาด้วยนะคะปลาหู
ในนี้น่าจะเป็นร้อยร้อยตัวเลยเนาะ
หลับปานกลาง ใช่ไงเป็นร้อยๆตัวเลยค่ะดูสิลูกปลาเยอะมากเลยแถมแย่งอาหารกันกินด้วยดูสิคะนี่เป็นแม่ ยักษ์นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็นแม่ปานกลางนะครับ นี่คือแม่ของมันนะครับ นี่คือแม่ของลูกข้างล่างนะครับดูสิใหญ่เลยนะครับ